อาการเป็นจังยังเองเองเอวเพลง อีกแล้วเรา บอกเขาในเพื่อนนา จากว่าเอวค่อยเป็นระยะ หรือว่าเป็นละน้ำเป็นตาย้อนห้อยอาจารย์ไปก็ เอวลันลันปันลันปันลันปันเอวลันปันลันปันลันปันเสียงเอวมันนา เสียงดังว่าดัง เอวลันปันลันปันลัน เอวลันปันลันปันลันปันเสียงเอวมันนา เสียงดังว่าดังปัน ก็อยากสิไปหาหมอมีบ่ลังยาแก้เสียงเรา เพื่ออาการจะชุนแล้วเพื่อมาทางโอ ว่าดอกตามเสียงเพลงด้านหน้าเวทีโยกา
ขยับเอากันด้วยนะครับผมนะฮะ
เฮ้ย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  วันดูดีมา ก็อยากสิไปหาหมอมีบ่ลังยาแก้เสียเรา เพื่ออาการจะชุนแล้วเพื่อมาสังโอ ว่าดอกตามเสียงเพลง ได้ยินเสียงเพลงจังว่าโดนจังเก ว่าต้องเป่าใส่ ว่าทุ่มเอวลันปัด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  เฮ้ย เฮ้ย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  ยีแลมอีตอนเช้าเช้า ผิวพาตาเข้ามาสนใจ ฉันจะหลับหลับนอนย้อนไป นายแกรักวีจากบอดี ก็ทุ่มก็กำแพงเอาเอื้อกายละน้องเรียรายตั้งไปดูพอ คนละมาก็พอมายาราตรียายแหลมโซพี่ก็ออกมาที่แค่ ชีวิตยายแหลมนันนา ตั้งเพื่อมาเสียงเพียงยอม ป้ากันละความลังยาเจ้าอย่าสูดทวงละทำเก็บงำมาลายปี พอทุกลืมก็ต้องมาลืมตัวเองอะไรกับทำเพลงให้ได้จังหวะดี มายาทายละสายก็ดี ใจที่ความที่ได้ขึ้นละเกกัน โอ้ โอ้ ฮะโอ้ ฮะโอ้ฮะโอ้ ฮะโอ้ฮะโอ้ละนะ เนี่ยปูแล้วไงบ่รอดจาน เฮ้ย
รู้สึกว่าจะพิถีพิถันซะเหลือเกิน
ต้องลงไว้หมดแน่จักหน่อย เชื่อ
ว่าได้ผูนางได้ผุยน้ำกิน
กินเบียร์ได้อย่ากินตะกับแกมหลายเด้อผู้ทั้งหน้าเด้อ วันนี้
บัดใด
แล้วกันเรา ว่าผมยาวสีขาวจัง เมื่อเรียวแรงก็รักมีลูกคอยนานละพอเดียวใจ เป็นอาที่ต้องใช้การโตตั้งแต่เราโตยังหาดูกัน มาแต่ให้เจ้าไว้สักใจละรักลูกก็ไปที่พัทยาพัทยา
พี่ไปอยู่พัทยามา10 ปี
ไปทำอะไร
ไป ขาย
ขายของ
น้ำส้มคั้น
น้ำส้มคั้น
เจอแต่ยายร่วงไม่เจอยายแหลม
บัดนี้แล้วกันเรา ว่าผมยาวสีขาวจัง บ่เรียวแรงก็รักมีลูกคอยนานละพอเดียวใจ เป็นอาที่พี่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาละแต่ให้เจ้าแววสักใจรักลูกก็ไปที่พัทยาพัทยา
อันว่าให้ลองเพียงเพิ่นเต้นคือเพิ่นได้อยู่
ยินดีต้อนรับสมาชิกทุกท่านด้วยละกันนะคะซื้อบัตรจองตั๋วก้าวเข้ามาด้านในได้เลยละกันค่ะ ในรอบนี้ยังทันอยู่ละกันนะคะ
ยังพอขยับออกกันได้อยู่นะครับผมนะฮะ วันนี้ มาใน ราคาบัตรพิเศษเลยนะฮะ120 บาทเท่านั้นเองนะครับผม120 บาทวันนี้ครับผมนะกับคอนเสิร์ตนะครับพระเอกใหญ่ไหมไทย หมายเลขหนึ่งนะครับเพิ่นว่าศิลปินเบอร์หนึ่งนี่เพิ่นจะ รอที่สุดก็แม่นเพิ่นนี่แหละ ดังที่สุดก็แม่นเพิ่นนี่แหละมันไอ้ไหมนี่แหละที่ห้องพ่อใหญ่กับพ่อได้ แต่ว่าเราผลลัพธ์เงินเดือนเลยเนาะเอายาเนี่ยมันเกิดเป็นยาเนาะ
บอกไป
เอาไม่ได้เรียนแล้ว เราครบรอบวันเกิดแล้ววัน60เสียทีด้วยมันออก70
สเปคของใครหลายๆคนผู้ชายมีเงินเดือนนะ แต่ว่าเป็นเงินเดือนผู้สูงอายุแต่เนี่ย
เอาเขาว่าได้แก่อยู่ได้ อันนี้ก็หากินหาอยู่น้ำแม่เนี่ยนะในทั้งเงินเดือนผู้เฒ่า ท่านมีเงินเดือนเบาหวานให้แห้งสีดีได้เนาะ ทักทายกันครับพี่น้องครับผมเจ้าผู้ปกครองของเราเนาะนะครับพี่น้องที่นะครับเสียทรัพย์จากภารกิจทางด้านการบ้านแล้วก็นะครับมาต่อมามวล